ทำไม start up ถึงยอมขาดทุน เคยสังเกตไหมครับว่า start up หลาย ๆ เจ้าเนี่ยอย่างเช่น Grab Shopee Lazada หรือว่า Flash เนี่ยขาดทุนมหาศาลแต่ทำไมยังอยู่ได้ แถมยังมีนักลงทุนเอาเงินมาลงทุนอีก เขาทำไปทำไม ฟังจบคุณจะเข้าใจครับ ปกติแล้วเวลาเราทำธุรกิจเนี่ยเราก็จะพยายามทำให้มันกำไรเร็วที่สุดจริงไหมครับ ถ้ากำไรตั้งแต่แรกได้เลยเนี่ยก็ยิ่งดีถูกไหมแต่ start up พวกเนี้ยเขามองเกมคนละแบบครับ เขาไม่สนใจว่าต้องกำไรตอนนี้ แต่สิ่งที่เขาต้องการคือการครองตลาด เพราะถ้าครองตลาดได้เนี่ยระยะยาวจะได้เปรียบทันทีครับ ก็เลยยอมขาดทุนก่อน เพื่อดึงลูกค้าเนี่ยให้มากที่สุดแล้วค่อยทำเงินทีหลัง ซึ่งต้นฉบับของกลยุทธ์นี้นะครับก็คือ Amazon dot com ที่ยอมขาดทุนเกือบ สิบ ปีเต็มครับ ยอมขายของถูกกว่าคู่แข่ง ส่งฟรีเพื่อเอาใจลูกค้าให้ลูกค้าติด และพอคนเริ่มติด Amazon เป็นนิสัยเนี่ยก็ยากที่จะเปลี่ยนใจไปใช้เจ้าอื่น แถมยังได้ข้อมูลลูกค้ามหาศาลเนี่ยเอาไว้พัฒนาสินค้าบริการอื่น ๆ ต่อด้วย และสุดท้ายพอธุรกิจถึงจุดกำไรเนี่ยตอนนี้กลายเป็นว่ากำไรมหาศาลแบบกู่ไม่กลับเลยครับคำถามคือแล้ว start up ที่ขาดทุนทุกปีแบบนี้เขาอยู่ได้ยังไง เอาเงินที่ไหนมาหมุนทำธุรกิจคำตอบก็คือว่าเขามีคนเอาเงินมาลงทุนให้ตลอดครับ ถามว่าทำไมนักลงทุนถึงให้เงินทั้งๆที่ยังขาดทุน เพราะนักลงทุนเนี่ยเขาไม่ได้ดูแค่งบวันนี้ครับ แต่เขาดูศักยภาพว่าบริษัทเนี้ยเติบโตได้มากน้อยแค่ไหน เพราะยิ่งเติบโตได้มากเนี่ยมูลค่าบริษัทก็ยิ่งเพิ่ม พอมูลค่าเพิ่มนะครับเขาก็จะขายส่วนที่เขาเคยซื้อหุ้นไว้ แล้วก็ทำกำไรได้เลย กี่เด้งก็ว่าไป โดยที่ตัวบริษัทจริงๆเนี่ยยังไม่จำเป็นต้องกำไรเลยก็ได้ ขอแค่ตัวมูลค่าบริษัทเนี่ยมันเพิ่มก็พอ เพราะฉะนั้นนะครับ pattern ที่เราจะเห็นกันเป็นประจำเลยเนี่ยก็คือ หนึ่ง พอมีธุรกิจที่ไอเดียดีแล้วเนี่ยก็จะไปขอเงินลงทุนครับ พอได้เงินมาปุ๊บเขาก็จะ burn เงินครับเพื่อเร่งโตให้บริษัทเนี่ยมันน่าลงทุน และพอบริษัทเติบโตครับเขาก็จะระดมทุนจาก วี ซี นักลงทุนอีกครั้งหนึ่งและพอได้เงินมาเขาก็จะ burn เงินครับให้ตัวบริษัทเนี่ยมันเติบโตขึ้นไปอีก แล้วจากนั้นครับพอบริษัทมันเติบโตเนี่ยเขาก็จะระดมทุนอีก แล้วเขาก็จะทำแบบนี้จนกว่าเขาจะ exit หรือขายหุ้นหรือว่าเข้าตลาดไปได้นะครับคำถามคือแล้วโมเดลแบบนี้มันดีหรือเปล่าคำตอบคือมันมีความเสี่ยงสูงมากๆครับเพราะว่าเราไม่มีทางรู้เลยว่าตัวบริษัทเนี่ยมันจะกำไรเมื่อไหร่ มีหลายบริษัทนะครับที่เงินหมดแล้วก็เจ๊งไปก่อนที่มันจะทำกำไรเนี่ยเยอะแยะมากมาย อย่างเช่น JOOX นะครับหรือว่า WeWork เพราะว่าจากสถิติแล้วเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ start up จะอยู่ไม่ถึงในปีที่ ห้า ครับแต่ถ้าเจ้าของดีมีคุณธรรมเนี่ยแล้วก็มีแผนธุรกิจชัดเจนว่าจะใช้เงินยังไงในอนาคตให้บริษัทเติบโต ใช้เงินแบบมีเป้าหมายนะครับก็มีโอกาสสูงที่จะประสบความสำเร็จครับ ใครที่ชอบเรียนรู้จากสนามธุรกิจจริงแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม Top วันเปอร์เซ็นต์ ไว้เลยนะครับ